สวัสดีค่ะ ท่านผู้รับชมทุกท่าน ในตอนนี้เรามารับชมพระราชประวัติของสมเด็จพระบรมราชินีกันนะคะ ก่อนจะรับชมขอเชิญทุกท่าน กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เป็นพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่สามมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พระนามเดิมสุทิดาติดใจ เป็นพระธิดาของนายคำกับคุณหญิงจั่งเฮียงติดใจ ซึ่งเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเข้ารับการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา จากนั้นทรงเข้าศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพที่พาณิชยการพระนคร ต่อมาทรงศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตรบัณฑิต ณ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ จนจบการศึกษาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากนั้นทรงเข้าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัทแจวเวย์จำกัด เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วทรงเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทรงดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ในอัตราพลเอกพิเศษ ทั้งยังทรงเป็นองครักษ์เวรในพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ ทรงได้ทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงได้รับการสถาปนาเป็น สมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงดำรงตำแหน่ง พระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ หลังจากนั้นเมื่อวันที่สี่พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสุทิดาขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ต่อมาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม การบังคับบัญชาหน่วยบัญชา หน่วยราชการในพระองค์ ข้าราชการและข้าราชบริพารในกรมกิจการ ในพระบรมวงศานุวงศ์ ขึ้นตรงกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นผู้บังคับบัญชาและ รับผิดชอบปฏิบัติราชการดังนี้ หนึ่ง กองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สอง กองราชสำนักสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สาม กองศิลปาชีพ สี่ สถาบันสิริกิติ์ ห้า มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ หก นางสนองพระโอษฐ์และคุณข้าหลวงในพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป นี่คือหน่วยงานในรับผิดชอบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ ค่ะนี่เป็นพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ถ้า ชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำ จะได้สร้างสรรค์คลิปดีๆ มีประโยชน์ ต่อไปนะคะ กราบขอบพระคุณมากทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ